มาดูความคืบหน้าคดีการยิงคนสนิทของผู้สมัครสสของพรรคประชาธิปัตย์บ้างหรือว่าคุณแทนคุณนะคะ
ครับ โอ้ดอนเมืองร้อนทีเดียวนะฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะตำรวจนั้นก็มีการให้น้ำหนักนะคะของคดีนี้ไปที่เรื่องธุรกิจและก็การเมืองค่ะ
มาดูนะครับการสอบสวนของตำรวจก่อนที่จะไปฟัง2คนจาก2ฝ่ายนะครับความคืบหน้าเขาบอกว่าจากรายงานเนี่ยมีคนร้าย2คนขี่รถจักรยานยนต์ไปดักยิงนายชุติเดชสุวรรณเกิดนะครับเป็นหัวคะแนนหรือว่าคนสนิทของคุณแทนคุณจิตอิสระหรือว่าคุณอี้แทนคุณนี่แหละครับอดีตผู้สมัครสสพรรคประชาธิปัตย์เขตดอนเมืองเสียชีวิตบริเวณตลาดนัดโกสุมรวมใจเขตดอนเมืองแถวบ้านผมเลยคุณสจี
ค่ะ
ทางตำรวจพลตำรวจตรีดำรงศักดิ์กิติประภัสผู้บังคับการตำรวจนครบาล2ก็เลยเรียกประชุมชุดสืบสวนเพื่อเร่งคลี่คลายคดีเบื้องต้นเนี่ยให้น้ำหนักไปที่เรื่องความขัดแย้งทางธุรกิจเขาบอกว่าเนื่องจากผู้ตายมีธุรกิจพระเครื่องรถบรรทุกและก็เคยดูแลวินรถจักรยานยนต์รับจ้างเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่ส่วนอีกประเด็นหนึ่งแน่นอนนะครับถูกโยงไปถึงเรื่องของการเมืองจากการสอบปากคำพยานทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยได้มีการทะเลาะกับคนคนหนึ่งทางโทรศัพท์ในเรื่องของธุรกิจจากนั้นก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับส่วนมือปืนก็มีการวางแผนและก็เตรียมการมาเป็นอย่างดีเพราะว่าติดตามผู้ตายมาสักระยะหนึ่งก่อนที่จะลงมือแต่ว่าคุณแทนคุณเนี่ยคุณสจีคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าเหตุฆาตกรรมครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องของการเมืองเพราะว่าผู้ตายเป็นคนสนิทของตนเอง
ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นคนสนิทของคุณเก่งการุณจากพรรคเพื่อไทยเขตดอนเมืองมาก่อนรู้ความลับเรื่องของอิทธิพลในพื้นที่เขตดอนเมืองไปอย่างดีนะครับฟังเสียงคุณแทนคุณกันก่อนครับ
ประเด็นนี้ผมไม่อยากให้ทุกคนมองโฟกัสไปที่คุณการุณหรอกครับผมคิดว่าเท่าที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ย น่าจะเป็นคนที่ใกล้ชิดมากกว่า ซึ่งเคยมีความขัดแย้งกับคุณชุติเดชในระดับหนึ่งนะครับ ส่วนจะเป็นใครนั้นอย่างไรนั้นก็ต้องติดตามดูนะ
ทางคุณการุณนั้นก็ออกมา
ครับ
ให้ประเมินเนี่ยเพราะว่า
ตอบโต้ทันทีนะคะว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุฆาตกรรมรู้จักกับผู้ตายมานานก็จริงแต่ว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันก็อยากฝากไปถึงนายแทนคุณค่ะว่าอย่านำเรื่องนี้เนี่ยมาเกี่ยวโยงกับทางการเมืองค่ะ
สมาชิกของเขาในการปล่อยเงินกู้มีวินมอเตอร์ไซค์ของเขาในการปล่อยเงินกู้มีวินมอเตอร์ไซค์ประกอบธุรกิจแผงพระ แล้วก็มีเรื่องส่วนตัวหรือเปล่าแต่เรื่องการเมืองเนี่ยผมยืนยันเลยว่า คมเนี่ยเป็นน้องผม